ทันข่าวกับผมเดียวทจนงงามเหลือนะครับและชวนเพื่อรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับเมื่อวานนี้ในรายการสถานีประชาชน ผมได้สัมภาษณ์ผู้เสียหายคนหนึ่งนะฮะซึ่งเขาก็เป็นเจ้าสาวนะมากับเจ้าบ่าว หลังจากที่เขาเนี่ยได้มีการว่าจ้างให้ organize จัดงานแต่งงานนะเพจหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้เห็นการรีวิว แล้วก็มีเพื่อน อาคนหนึ่งเนี่ยก็เคยใช้ organize ชุดนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่เคยมีปัญหาอะไร นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจครับเพื่อที่จะทำการเซ็นสัญญา เพื่อให้ organize จัดงานแต่งเนี่ยจัดงานแต่งงานให้กับเธอ นะครับผมปรากฏว่าสิ่งที่ทางด้าน organize ได้มีการส่งแบบต่างๆ มาให้ดู เช่น backdrop นะช่างแต่งหน้าและก็อื่นๆนะเธอเสียเงินไป สามแสนกว่าบาท แต่สิ่งที่ได้มาคือว่าไม่ตรงปกฮะ คือไม่เป็นไปอย่างที่ organize เนี่ยมีการอวดอ้างเลย ดังนั้นสิทธิ์ของ เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณเป็นผู้บริโภคนะครับ สามารถไปร้องสคบได้ แต่ว่าอยากให้ไปมีการรวมกลุ่มกันเยอะๆเพราะว่าทราบมาว่ามีผู้เสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบ คู่ นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สมุทรปราการนะครับ ไปรวมกลุ่มกันได้ครับ กฎหมายคุ้มครองอยู่สำหรับผู้บริโภค คุณสามารถ ไปแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดี นะฮะ